กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะวันนี้มาติดตามตัวเลขกับน้องสองมาเจอกันพอดีครับบ้างงวดก้อนบ่เจอว่าสั่นไปทำงาน ครับผมไปขึ้นไม้ เขาเจ้าไปเหมาสวนตัดไม้ยกคาริตัดจังสีก็ไปแบกไม้มาขึ้นรถจังสีนะครับผมท่านผู้ชมมาหากินเนาะเป็นคนหนึ่งที่รูปรอเด้งูจักทำมาหากินพร้อม ฝันดีว่าสั่นโอ้ยอยากบอกตั้งแต่ที่แรกแหละครับผมพอเที่ยงมาหอดอยากบอกแต่ที่แรกเลยว่าสั่น โอ้ยฝันดีว่าสั่นแม่ซี่มาบอกผีแม่ซี่มาบอกแต่เลขมาจากกองสลากว่าสั่นโอ้ยเนาะ อุ้ยหนังเล่าจะเป็นอย่างไรตัวเลขจะเป็นตัวใดเดี๋ยวไปถามฟังจากปากน้องสองเองดีกว่าเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเราก่อนไปชมคลิปนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับน้องสองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มางวดก่อนก็คือพอเที่ยงเปิดคลิปไปแล้วครับน้องไปทำงานเนาะครับผมเนาะไปซอยข้าเจ้าขึ้นต้นไม้เอาไม้ขึ้นรถ เป็นจังไดเกาะ
ฝันว่าได้ไป วัดครับ ไปพ้อกับแม่ชีครับ
ไปวัด ไปพอเมสซี่
แม่นครับ กำลังกวาดวัดอยู่ดีดีครับ เพิ่น ประมาณค่ำค่ำเนี่ยครับ เพิ่นก็ย่างมาครับ ย่างมา มาถามนะครับ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เอา เลขนะครับ ยัดใส่มือให้นะครับ
ยัดใส่มือให้
ครับ ข้างนี้ ข้างซ้ายครับ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษจังซี่บ่
ครับ
แล้วเพิ่นก็ยัดใส่มือให้น้องสองไว้ให้น้องสอง
แม่นครับ เพิ่นบอกว่าเลขมาแต่กองสลากครับ
โอ้ได้มาจากกองสลาก
แม่นครับ
โอ้ โอ้ยเพิ่นนี่รู้จักกองสลาก
ผมบ่รู้เพิ่นว่าจั่งซั้นครับ
เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
ครับเพิ่น
เฮาก็เว้าไปตามเพิ่นบอกเนาะ
ครับ
เมสซี่นี่อยู่วัดเฮาบ่หรืออยู่วัดทางไหน
สิเป็นวัด มันบ่คุ้นตานะครับ
บ่คุ้นตา
คันสิว่าวัด วัด แถวนี้มันก็บ่แม่นนะครับ
จะว่าวัดบ้านเฮาก็บ่แม่นเพราะมันบ่คุ้น
มันเป็นคล้ายคล้ายวัดร้างแต่มันสะอาดนะครับ
เป็นวัดร้าง
ใน ครับ ในความฝันนะครับ บัดทีนี้ก็ เพิ่นก็นั่งกินน้ำ คุยกันไปกันมาซี้ครับ เพิ่นสิไปอิหยังล่ะครับ ผมก็จำบ่ค่อยได้แล้วครับ
แต่ว่าตัวเลขนั่นเพิ่นเอายัดใส่มือให้น้องสอง
แม่นอยู่ครับ
เพิ่นบอกกำกับไปเลยว่าเลขได้มาจากกองสลาก
แม่นครับ เพิ่นให้ไปซื้อเพิ่นบอก
เป็น อ๋อให้ไปซื้อ
ครับ
เป็นเลขตัวใดน้องสอง
เลข086ครับ
086
54ครับ
กับ 54 3ตัวนั่น 086 2ตัว 54เขียนใส่กระดาษเป็นหมึกอีหยังหมึกสีน้ำเงินหรือสีแดง
แม่นครับ ครับ ครับ สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน บ่เป็นหยังดอกสีหยังก็บ่ได้ว่าดอกเนาะเพิ่นบอกมาเพิ่นเขียนให้แล้วแต่ว่าเพิ่นย้ำเพิ่นเน้นเพิ่นว่าเลขตัวนี้ได้มาจากกองสลาก
แม่นครับ เพิ่นบอกให้ไปซื้อเลยครับ เพิ่นย้ำอะนะครับ ให้ ฟ้าวไปซื้อเพิ่นว่า
แม่ชีแต่วัด
แล้วเพิ่นบอกว่าอย่าลืมไปซื้อเดะเพิ่นว่า เพิ่นย้านหลงอะนะครับ
ครับผม
ย้ำเลยว่าซั่นซะ
ครับ
วัดนั่นเป็นวัดร้างคือวัดร้าง แต่ว่าหันมีแม่ชีอยู่
แม่นครับ ครับ
แต่ว่าก็บ่แม่นวัดแถวบ้านเฮา
แม่นครับคือจั่งอยู่ภูนี่ล่ะครับ
เพราะว่ามันบ่คุ้นตา เรียนอยู่ภู
ครับ
อาจจะเป็นผีแม่ชีก็ได้เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะวัดร้างเนาะผีแม่ชีวัดร้าง แต่ว่าเพิ่นก็ ให้น้องสองถือว่าเอาโชคเอาลาภมาให้เนาะ
ครับ
มีน้ำซ้ำก็เน้นว่าได้มาจากกองสลากได้ว่าสั่นจับยัดใส่มือเลย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกจากปากเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นก็จับยัดใส่มือเลย
ครับ
โอ้ย FC หายอีกแล้วครับผมคลิปนี้ก็หายอีกแล้วล่ะเดี๋ยวว่าพอเจ้งเว้าหลายอีกเนาะบ่เว้าหลายน้องไว้ก็บ่รู้จัก
น้องเพิ่นก็บ่ค่อยเว้า
<laughs> เนาะครับผมเนาะเอ้าไผมากลองพิจารณาเบิ่งครับผมตัวใดก็เลข3ตัว
086ครับ
086 2ตัวเดี๋ยวบัดนี้
54ครับ
5408654เด้อครับผมท่านผู้ชมผู้ใดมักตัวเลขน้องสองก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครั้งหนึ่ง เพิ่นบอกบ่าวแอมเขาตรงในน้องงวดน่ะเนาะเขาตรงเป๊ะเลยแต่ว่าเที่ยงจำบ่ได้ว่าเป็นเลขตัวใด
ครับ
จำบ่ได้ครับผม แต่ว่าน้องบอกถือกี่หลีครับผมท่านผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นลองไปพิจารณาลองกันไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ806เป็นผีเมสซี่เขียนใส่กระดาษยัดใส่มือให้น้องสองเน้นย้ำเลยบอกว่าได้มาจากกองสลากให้น้องสองไปซื้อไปลองอันเสี่ยงโชคเบิ้งตัวเนาะครับผมเนาะเอ้า8086กับ54ครับผม2ตัว54 3ตัว086ไผมักลองแคปหน้าจอไปเบิ้งเนาะครับผมเนาะวิ่งรถก็หลายหลายอยู่นี่เนาะครับผมรถเพิ่นก็หลาย <laughs> วันเสาร์086กับ54นะครับผมท่านผู้ชมไผมักก็ลองแคปหน้าจอไปเบิ้งถ้าแคปบ่เป็นก็เอาสมุดปากกามาจดไว้ พอเที่ยงเองมาติดตามให้แกเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะตามจริงนี่บ่ค่อยเจอน้องง่ายๆเด้ มื้อนี้มันอากาศมันครึ้มมันฝนตกตั้งแต่เช้านะครับผมท่านผู้ชมเพิ่นได้อยู่บ้าน คันบ่สั่นก็ไปหาตัดไม้บ่แม่นไปตัดไม้หรอกครับไปแบกไม้ขึ้นรถ รับจ้างเขาเจ้าเนาะครับผมเนาะลองพิจารณาเบิ่งครับผม086 086แต่ว่าอย่าลืมครับผม หลายคลิปหลายครั้งบ่เที่ยงจะเว้าตลอด6กับ9เป็นเลขตัวเดียวกันหันหัวขึ้นเป็นเลข9หันหัวลงเป็นเลข6 086 089อย่างสี่ครับผมแล้วก็54เนาะครับผมเนาะ มักค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานคลิปนี้พอเที่ยง ก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนจากกันที่เก่าครับผมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างได้ไปแล้วขายของดีดีไปอยากได้ซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเนาะครับผมเนาะขอบใจน้องสองหลายๆครับผมขอบใจหลายๆครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้เงียวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา